เหมือนรูปตาเราไม่เหมือนเดิมอะเราก็จะน้อยๆนิดนึงดวงตาเนาะมันอันตรายอย่างเงี้ยถ้ามันผิดพลาดไปมันก็จะส่งผลกับการมองเห็นนะคะ
สวัสดีค่ะ หมอเอื้องทีมจักษุแพทย์ของจาก inzclinic นะคะ ก็วันนี้เราก็มีเคสมาด้วยนะคะ คุณเอื้อมพรหรือว่าคุณน้ำนะคะ ทีนี้เราก็จะมาวิเคราะห์โครงสร้างรอบดวงตาแล้วก็ปัญหาของคุณน้ำกัน รวมทั้งเจาะลึกเทคนิคที่เราใช้ทำกันเนาะ ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีกรีดยาวนะคะ เป็นเทคนิคของทาง inzclinic ซึ่งเป็นเทคนิคเดียวกับคุณหมอหลินแล้วก็ทีมจักษุแพทย์ของ inzclinic ทั้งหมดเนาะ โครงสร้างตาของคุณน้ำนะคะ ก็จะเป็นแบบเบ้าตาของคนเอเชียเนาะ ซึ่งจะมีแบบกระดูกคิ้วต่ำโหนกแก้มสูงนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ปริมาณใต้ตามันจะค่อนข้างน้อยเนาะ ส่วนอย่างอื่นก็คือหัวตาของคุณน้ำเนี่ยเปิดอยู่แล้ว อันนี้คือไม่มีอะไร ที่คุณน้ำมีปัญหามาตอนนั้นคือมียังไงนะคะ
ก็คือก่อนที่จะมาปรึกษาคุณหมอค่ะก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับหนังตาตกอะค่ะแล้วมันจะเหมือนหมาเศร้า
อ๋อ
<laughs> ด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นเนาะแต่ก่อนตอนวัยรุ่นก็ไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะแต่ว่าพอสักประมาณช่วง1ปี2ปีนะคะคือติดสติกเกอร์ก็ติดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่ไปประชุมกับลูกค้าค่ะเพราะว่าพบเจอผู้คนบ่อยอย่างเงี้ยก็จะต้องติดสติกเกอร์ทุกครั้งที่ออกไป หาลูกค้าแต่ว่าถ้าวันไหนไม่ได้ติดก็จะแบบ ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันไม่หลุดแต่ว่ามันไม่เท่ากันทุกวัน <laughs> ทุกวัน
<laughs> เกินความยากลำบากในการติดของแต่ละวันใช่ไหม
ใช่ บางวันมันก็ไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ ของคุณน้ำที่ทำไปก็คือเป็นตอนนั้นที่แนะนำคือเทคนิคกรีดยาวแล้วก็ตัดหนังตานะคะ เนื่องจากว่าของคุณน้ำเนี่ยมีปัญหาเรื่องว่าชั้นตาข้างหนึ่งหลบในข้างหนึ่งชั้นตาเล็กแล้วก็มีหนังตาหย่อนคล้อยเนาะแต่ตัวไขมันเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วก็หัวตาเปิดอยู่แล้วสวยอยู่แล้วอะค่ะก็มาพูดถึงเทคนิคกรีดยาวนะคะก็เทคนิคกรีดยาวเนี่ยจริงๆเป็นเทคนิคที่สามารถใช้กับการทำตาสองชั้นได้ทุกคนเลยเนาะเพราะว่ามันจะค่อนข้างมีความยืดหยุ่นเราสามารถออกแบบชั้นตาได้ตัดเก็บหนังตาได้หรือแม้กระทั่งเอาไขมันส่วนที่มันเกินหรือว่ามันอูมออกได้ด้วยนะคะ ข้อดีเนี่ยก็คือ อย่างที่บอกไปว่าทำได้กับแทบจะทุกเคสเนาะเมื่อเทียบกับพวกการกรีดสั้นหรือว่าการเย็บจุดอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากว่าแผลมันยาวกว่าเราไปยุ่งกับเนื้อเยื่อที่เยอะกว่าเพราะฉะนั้นการบวมการเลือดออกก็อาจจะมีมากกว่านะคะ คือการออกแบบชั้นตาของเทคนิคกรีดยาวเนี่ยก็คืออย่างเช่นว่าบางคนน่ะต้องการให้ตาโค้งรับไปกับตัวขอบตาเนาะหรือว่าบางคนที่ต้องการให้ตายกเหมือนที่สมัยนี้เขาเรียกว่าตาหางหงส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถออกแบบชั้นตาได้รวมถึงการ ออกแบบขนาดของชั้นตาเช่นชั้นตาเล็กชั้นตาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่ว่ามันก็ต้องรับกับรูปหน้าของเราด้วยเนาะขนาดของชั้นตาสำหรับการประเมินว่าจะใช้วิธีไหนเนี่ย ก็คือดูจาก ลักษณะเบ้าตาของคนไข้ก่อนเนาะอันที่สองก็คือดูว่าปริมาณหนังตาที่มีอะค่ะกับผิวหนังของคนไข้เนี่ยมีความหนามากน้อยแค่ไหนเนาะปริมาณไขมันเยอะแค่ไหนคือถ้าสมมติว่าเราไม่จำเป็นจะต้องตัดหนังตาหรือว่า เก็บไขมันออกดูดไขมันออกบางทีก็ใช้แค่วิธีกรีดสั้นก็ได้นะคะส่วนกรีดยาวเนี่ย ก็คือต้องสำหรับคนที่แบบต้องการแบบเห็นชั้นตาชัดๆทั้งชั้นเลยหรือคนที่ต้องมีการตัดเก็บหนังตาร่วมด้วยดูดไขมันออกร่วมด้วยอย่างนี้ค่ะแล้วหลังทำตาของคุณอ้อมพรวันแรกเป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็หลังทำสอง3วันแรกอะค่ะก็คือ หยุดงานค่ะก็คือลางานไว้3วันแล้วก็จะมีอาการบวมบวมมากค่ะแล้วก็ช้ำเพราะว่าเรามีการกรีดยาวแล้วก็เอาไขมัน
อืม
ตรงตาออกนะคะ
อืม
แล้วก็ จะช้ำหนักสุดก็คือวันที่2อะค่ะบวมแล้วก็บวมมากสุดวันที่2แล้ววันที่3มันก็เริ่มดีขึ้น วันที่ 4ก็กลับไปทำงานได้แล้วค่ะแต่ว่าใส่แว่นตาป้องกันไปนะคะ
อืม แล้วหลังทำตาไป feedback จากคนรอบข้างเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ feedback ก็ดีนะคะแต่ว่าไม่ใช่ในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์แรกเนาะเพราะว่ามันยังแปลกๆอยู่
อืม อ่า อ๋อก็ต้องรอให้เข้าที่ก่อนนิดนึงเนาะอืม
ใช่ค่ะ ก็เหมือนจะ ช่วง2อาทิตย์แรกก็จะมีนอยๆนิดหนึ่ง
อืม
ว่าแบบ เหมือนแบบเหมือนเราเป็นสิวอย่างเงี้ยเนาะแบบว่าตื่นมาจากหน้าที่ไม่เคยเป็นสิวอย่างเงี้ยค่ะก็มีสิวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเหมือนรูปตาเราไม่เหมือนเดิมอะเราก็จะนอยๆนิดหนึ่งแต่ว่าพอมันเริ่มแบบเข้าที่เข้าทางเราก็เออก็ดีขึ้นไปเจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทักว่าแบบเออสวยขึ้นตาหวานขึ้นคมขึ้นดีดีกว่าเดิมอะค่ะ
<chuckles> ค่ะที่ อืม
<chuckles> ค่ะ
บอกลาสติกเกอร์ได้แล้ว
ใช่ไม่ต้องติดสติกเกอร์โยนทิ้งอะ
<chuckles> โอเค
<chuckles>
โอเคคำถามสุดท้ายทำไมถึงตัดสินใจทำตาที่อินคลินิกอะคะ
เพราะว่าเป็นทีมจักษุแพทย์ด้วยค่ะเหมือนแบบดวงตาเนาะมันอันตรายอย่างเงี้ยถ้ามันผิดพลาดไปมันก็จะส่งผลกับการมองเห็นนะคะดูมาจากหลายๆคลินิกอะค่ะแล้วก็มีถามจากเพื่อนด้วยเขาก็ส่งให้ดูแต่มันจะเป็น แนวแบบสายฝออย่างเงี้ยไม่ชอบค่ะ
อืมอ๋อ
แล้วก็มาดูรีวิวของ ในรูปภาพเนาะที่มันมีรีวิวอะ ก็จะเป็นเหมือนแบบธรรมชาติเกาหลีเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบเน้นธรรมชาติอะก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะแล้วตอนที่มาปรึกษาคุณหมอก็ขอชั้นตาเดิมเพราะว่าเราก็มีอยู่แล้วเนาะ
อืม อ่าใช่
แล้วก็พอลองสูงขึ้นมันก็ตลกตลกอะ
อ่ามันจะดูแก่แล้วก็โหลลึกขึ้นเนาะอืม
ใช่ก็เลยเอาเป็นชั้นเดิมแล้วก็บอกย้ำกับคุณหมอว่าขอแบบ
ไม่เอาใหญ่กว่านี้
ไม่ใหญ่กว่านี้ขอธรรมชาติขอเท่าชั้นเดิมที่มีแต่แค่เก็บหนังตาขึ้นไปเฉยๆค่ะ
<laughs> เก็บหนังตาที่อืม
เล่าถึงความประทับใจค่ะหรือว่ามีอะไรอยากจะบอกกับคุณหมอเอื้องไหมคะ
อ๋อ
อันนี้หมอไม่ต้องถามเนาะ ถามแล้วเขิน
ความประทับใจกับคุณหมอเอื้องใช่ไหมก็คือดูแลดีอะค่ะหลังทำเนาะ feedback เร็วมากแล้วก็ช่วยดูแลมาให้หมอมาให้ในวันสองวันแรกที่มันแบบบวมมีปัญหาอะไรเงี้ยเนาะหมอเขาก็แบบขับรถมาให้อะไรเงี้ยก็แบบว่าขอบคุณมากค่ะ แล้วก็คือดูแลดีเหมือนแบบถามว่าแบบ หลังทำอย่างเงี้ยค่ะรักษาเออ ดูแลรักษายังไงเขาก็แบบตอบว่าให้ประคบเย็นประคบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันไหนเริ่มอุ่นได้วันไหนเริ่มเย็นได้อย่างเงี้ยค่ะอืม
สุดท้ายนี้ถ้าใครสนใจที่จะทำตาสองชั้นนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะต้องทำวิธีไหนหรืออย่างไรก็สามารถส่งรูปภาพนะคะขอเป็นรูปหน้าตรงเนาะไม่ใส่คอนแทคเลนส์มองกล้องนะคะ ส่งมาประเมินได้ที่ Line แอดหรือว่า Inbox ของทาง inzclinic นะคะสามารถประเมินออนไลน์ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะค่ะวันนี้เราก็คุยกับคุณเอื้อมพรมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะขอบคุณนะคะที่มาช่วยรีวิวในวันนี้นะโอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ